สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่ใส่เหรียญนะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับ นี่ ของ Leo Max นะครับ นี่ยี่ห้อฟุ๊บ เหมาะสำหรับคนที่ใช้เหรียญเป็นประจำนะครับ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ หรือว่านักเรียนนะครับ ต้องมีเลยนะครับ นี่ ไว้เล่นคลายเครียดได้เลยนะครับ พวงกุญแจนะครับ น่ารัก มาดูใส่เหรียญได้กี่บาทนะครับ เดี๋ยวเหรียญ 10 ก่อนนะครับ เหรียญ 10 ช่องไหน 10 20 30 40 40 บาทนะครับ และก็เหรียญ 5 เหรียญ 5 เหรียญ 5 5 บาท 10 บาท 15 บาท 20 บาท อุ้ย แน่นอะ มันแน่นนะครับ ได้ 20 บาทเหรอ เดี๋ยวดู ได้ 20 บาทนะครับ 40 20 เป็น 60 เหรียญ 2 นะครับ 60 บาทแล้ว 62 64 66 68 70 โอ้ย 70 แล้วนะครับ 71 72 73 74 75 76 โอ้ ได้ 76 บาทนะครับนี่
ตามอยู่พี่
ขอบคุณครับ น้องๆ หนูๆ สนใจก็จิ้มๆ ได้เลยนะครับ ผู้ปกครองท่านใดถ้าอยากได้นะครับ ที่ใส่เหรียญนะครับ เหมาะเป็นพวงกุญแจนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ